ห่อกุ้งมันพี่น้องเป็นไงบ่ ห่อกุ้งกับมะระล่ะ ของเข้ากันพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพบมาพ้อช่องจ่าชาติทุ่งลาคือเก่านะพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ บรรยากาศครึมๆนะพี่น้อง ฝน พายุเข้าภาคอีสานนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดฝนก็ตกนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับก็เลยได้เมนูมานำเสนอพี่น้องนะครับ เป็นเมนูตำปูม้านะพี่น้องเนาะ ตำปูม้ากุ้งสดนะพี่น้องเนาะ พี่ ปูม้าพี่น้องเลยเบิ่งนะ โอ้ย คักขนาดเนาะ ตัวใหญ่เลยครับผม เนื้อไหมพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนื้อมัน มา แซ่บๆนำกันนะครับบัดนี้ คือเก่าแล้วครับ สำหรับจ่าชาติเนาะ พี่น้องเพิ่นถามหามาหลายเนาะพี่น้องเนาะ ว่าพี่จ่ากินยาให้เบิ่งเนาะ <laughs> เอาคือเก่านะครับ สำหรับจ่าชาติบ่ต้องเว้าหลาย ยก น้ำไม่ต้องนะพี่น้องเนาะ โอ้ คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ปูม้ามา เนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆจะค่ำกันเลยพี่น้องเนาะ บัดหามันแสบท้อง ปูม้าพี่น้องเอ้ย เนื้อ ฝีมือแม่ออกเด้อพี่น้องเด้อ หวานพี่น้อง ปูสดนี่หวานครับ ห่อกุ้งมันพี่น้องเป็นไงบ่ ห่อกุ้งกับมะระล่ะ ของเข้ากันพี่น้อง คำตาสวดเลย ก็อย่าลืมนะครับฝากเข้าไปกดติดตามเพจจ่าชาติทุ่งลานะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้จ่าชาติอีกช่องทางนึงนะครับ เผ็ดครับพี่น้องเลย คักขนาดเลย มากุ้งก่อน ปูไข่มาแล้วพี่น้อง ปูไข่ เนื้อหวาน ปูมาไข่ เนื้อพี่น้องเลย คักเลย มะระ ช่วงนี้อาจจะได้พบพ้อพี่น้องด่วนนะพี่น้องเนาะ ฝนตกอยู่ครับ อยากมาโดนครับเมนูเนี่ย ลืมบอกพี่น้องผักแกล้มก็มีมะระเนาะครับถั่วพูและสลัดเนาะพี่น้องเนาะ ปูม้า เนื้อนะ โอ้ หวานขนาด ตำบักหุ่ง นี่ใส่ทั้งเหมือนบักพริกแห้งนะพี่น้องนะ กับบักพริกสดใส่กันเลย เผ็ดคูณ 8 เลยบัดนี้ มาละ โอ้ ปูไข่ โอ้ โทษนะพี่น้องนะ สดจักบาดก่อน เหงื่อแตกพากๆ เลยครับ เผ็ดคักอีหลี หวาน ไก่ก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ไก่เพิ่นเหรอวะ ตัวนี้ ตัวผู้ อ้ายแล้วมาขอไก่พี่น้องเอ้ย ไก่ ไข่ปูไหม หวานครับ ปูตัวเมียพี่น้องเอ้ย โอ้ เผ็ดคัก เผ็ดตายบ่เรื่องพี่น้องเอ้ย ไข่ปู ครับ มาพี่ ไข่ปูพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขูดก่อน นี่พี่น้องเห็นไหมเนาะ ดูได้บ่าแล้ว พี่น้องเอ้ย มาพี่ แซ่บๆ โอ้ เผ็ดได้พี่น้องเอ้ย โอ้ หวานพี่น้องเอ้ย เต็มปากเลย อู้ อู้ ฝงดงเลย โอ้ เผ็ด เนื้อในกล้ามพี่น้อง กล้ามใหญ่ครับ โอ้ โอ้ แข็ง แข็ง โอ้ ไหววะนะ ตำปูม้าพี่ <laughs> โอ้ แข็งพี่น้องเอ้ย แข็งครับ มึงเนื้อ ขาวจุ่มเลย โอ้ หาดปากหาดคอพี่น้องเอ้ย ว้าว เผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาบรรยากาศหลังบ้านนะครับ มาฝากพี่ต่อน้องครับ เสียงไก่ขันนะพี่น้องครับ อยู่ใต้ฮ่มไผ่ก่อนพี่น้อง บรรยากาศอาจจะครึ้มจังหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้ใดมักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ ฝากไปกดติดตามช่องทางเพจจ่าชาติทุ่งนาพาแซ่บนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้จ่าชาติอีกช่องทางหนึ่งนะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบกับพี่น้องเพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ